เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนไทยเรียก money ว่าเงิน และใช้หน่วยเป็นบาท มาฟังกันต่อกันครับ คำว่าเงินจริงมาจากโลหะเงินหรือ silver เพราะในอดีตเนี่ยคนไทยใช้เงินแท้ๆเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้ากันจริงๆนะครับ ส่วนคำว่าบาทเนี่ยมาจากหน่วยชั่งน้ำหนักของไทย โดย หนึ่ง บาทจะหนักประมาณ สิบห้า กรัม ดังนั้นคำว่าเงิน หนึ่ง บาทจึงหมายถึงแร่เงินแท้ๆหนัก สิบห้า กรัมจริงๆนั่นเอง แต่ในปัจจุบันนะครับเหรียญหนึ่งบาทไม่ได้ทำจากเงินแท้ และน้ำหนักก็ไม่ได้เท่าเดิมอีกแล้วนะครับ แต่เราก็ยังเรียกมันว่าเงิน แล้วก็ใช้หน่วยเป็นบาทด้วยความเคยชินกันอยู่นะครับ ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ แร่เงินแท้ๆหนัก หนึ่ง บาทในปัจจุบันเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย บาทเข้าไปแล้วนะครับ และมีทีท่าว่าจะพุ่งขึ้นไม่หยุดด้วย แสดงว่าเงินบาทของเราเนี่ยมันด้อยค่าลงเยอะมาก เมื่อเทียบกับแร่เงินจริงๆ ที่เป็นที่มาของชื่อของมันนะครับ ใครที่เพิ่งรู้เรื่องนี้ คอมเมนต์บอกหน่อยว่ารู้สึกยังไง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ